ไปนะอันนี้เป็นสิ่งที่น่าเรียนรู้นะเพราะว่าเอ่อเพราะว่าปัญหาของการละโบสถ์ ส่วนใหญ่มาจากเรื่องการขัดแย้งโอเคแล้วประการที่สี่ เขาย้ายไปอยู่โบสถ์ที่ใหญ่กว่า ย้ายไปอยู่โบสถ์ที่ใหญ่กว่า นะ เช่นเอ่อเขารู้สึกเหมือนกับว่าอยู่ในโบสถ์เล็กเขามีเขาต้องอุทิศตัวมากเกินไป นะต้องทำงานหลายๆเรื่องมากเกินไป เขาเลยหลบไปอยู่ในคริสตจักรใหญ่ไปซ่อนตัวอยู่สักพักหนึ่งนะแบบสบายๆนั่งฟังเพลงฟังคำเทศนาแล้วไม่ต้องทำอะไรมากมายนะอยู่ในโบสถ์นี่ถึงไม่ทำเป็นคนบอกไอ้ไม่ไม่รับใช้ รู้สึกว่าหลบดีกว่าเพนเพราะ burnout นะฮะหรือไม่ก็ คนย้ายไปอยู่โบสถ์ใหญ่อีกอย่างนึงก็เป็นเพราะว่าบางทีโบสถ์เล็กเนี่ยอาจจะไม่มีนิมิตที่ใหญ่พอ นะแล้วก็ไม่สามารถช่วยเขาได้เติบโตขึ้นอย่างที่เขาต้องการได้ เขาก็คิดว่าโบสถ์ใหญ่อาจจะเป็นพระพรมากกว่าซึ่งอาจจะไม่จริงเสมอไปบางทีโบสถ์ใหญ่ก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ของเขาก็ได้นะบางทีโบสถ์ใหญ่บางโบสถ์ก็ไม่ใช่หมายความมีนิมิตใหญ่อะไรมากมายอาจจะเป็นเพราะมันตั้งมานานจัดนะลูกหลานเติบโตขึ้นก็เลยมีคนเยอะขึ้นนะแต่ก็เป็นไปได้ว่าบางที่บางแห่งโบสถ์ใหญ่ก็มีนิมิตที่ชัดเจนแล้วก็มีความสามารถในการที่จะ empower คนหรือว่าเสริมพลังคนให้มีประสิทธิภาพในการรับใช้ได้เขาก็เลยเปลี่ยนใจไปอยู่แบบนั้นนะโอเคนะนั่นคือนั่นคือเหตุผลบางประการที่คนก็ออกจากโบสถ์นะทีนี้ เวลาคนมาที่โบสถ์เนี่ยเขาจะมีคำถามบอกว่ามีใครบ้างหนอที่ห่วงฉันบ้างถ้าฉันไม่มานะก่อนเขาจะไปนะพี่น้องก่อนเขาจะไปนะเขาจะถามว่ามีใครห่วงฉันบ้างหนอถ้าฉันไม่มานะฮะ มีคนหนึ่งชื่อจอห์นซาบัตนะครับพี่น้องเขาได้เขียนหนังสือไว้เขาบอกว่าคริสตจักรเนี่ยนะมีเวลา เจ็ดถึงเก้า สัปดาห์ที่จะสังเกตว่าใครขาดโบสถ์คริสตจักรมีเวลาประมาณ เจ็ดถึงเก้า สัปดาห์ที่จะสังเกตว่าใครขาดโบสถ์ ถ้าเราไม่ติดต่อเขาในช่วงเวลานั้น คุณอาจจะไม่สามารถทวงเขาคืนมาได้ หรือนำเขากลับมาคืนมาได้ หลังจาก เจ็ดถึงเก้า สัปดาห์ ดังนั้นในนี้เนี่ยการจดบันทึก รายชื่อสมาชิกนะพี่น้องการนับสมาชิกแต่ละสัปดาห์สัปดาห์จึงสำคัญมากๆนะที่บอกผมนะทุกทุกอาทิตย์หัวหน้าเซลล์ต้องมานั่งไล่เลยนะ ใครมาใครไม่มาใครมาใครไม่มาแล้วเราต้องรีบติดต่อเขาฉับพลันทันใดนะเช่นผมเห็นมีครอบครัวหนึ่งเนี่ยไม่มาโบสถ์แล้วก็ผมผมไปอยู่ผมไปอยู่ที่สิงคโปร์ผมยังโทรเลยบอกเฮ้ยคุณไปตามเขายังนะอะไรเกิดขึ้นกับเขาช่วยไปช่วยไปเช็คหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นนะเขายังไม่ได้ผมก็ถามตามอีกคุณตามไปยังทำไมถึงไม่ตามเกิดอะไรขึ้นช่วยเอาคำตอบมาหน่อยมันเกิดอะไรขึ้นกับเขาอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมถ้าเกิดคุณไม่ทำในเจ็ดถึงแปดถึงเก้าสัปดาห์มันเสียไปแน่ เพราะเขาไปผูกพันที่อื่นเรียบร้อยแล้วแล้วเขาก็โมโหเนี่ยไม่เห็นมีใครมาห่วงมาเลยนะไม่รู้เลยว่าฉันไม่มาโบสถ์เนี่ยไม่เห็นมีใครติดต่อไม่เห็นมีใครมาหาเลยไม่เห็นมีใครทำอะไรสักอย่างกับเขานะรู้บางคนเนี่ยเขาลองเขาเขาลองของมาเลยไหม เขาจะลองดูว่าโบสถ์ตกลงว่ามีใครห่วงเขาหรือเปล่าพระเอกรู้เขาสำคัญก็จะไหมเขาเลยลองขาดได้เลยทั้งสองสามอาทิตย์เนี้ยนะดูว่าโบสถ์แคร์เขาหรือเปล่านะงั้นกรุณาติดต่อเขาเลยนะพี่น้องเพราะถ้าเกิดคุณติดต่อเขาช้าเกินไปนะเช่นสามเดือนไปเรียบร้อยแล้วบางทียากละที่เราเองจะจะทำให้เขารู้สึกดีหรือว่าที่จะดึงกลับมาได้โอเคครับและอีกอันหนึ่งคือว่า นะในการป้องกันไม่ให้คนไม่ให้โบสถ์ถดถอยเนี่ยพี่น้องสังเกตสัญญาณเตือนสามสัปดาห์ เช่น สัญญาณเตือนสามสัปดาห์แปลว่าอะไร นะทุกครั้งที่บางคนนะพี่น้องเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมในการมาโบสถ์ แสดงว่ากำลังมีเขาเรียกว่าสัญญาณเตือนภัยแล้ว <laughs> พี่น้องคุณเคยเห็นในรถรถยนต์นะมันจะมีไอ้สัญญาณบางอย่างที่มันขึ้นมาปั๊บเนี่ยแสดงว่ามีบางอย่างชำรุด <laughs> มีบางอย่างที่ต้องต้องไปตรวจต้องเข้าอู่เร็วๆต้องเข้าเข้าศูนย์นะฮะอันอะไรเป็นตัวเตือนว่าเราต้องดูแลเขาอย่างเร่งด่วนอย่างรวดเร็วนะนั่นก็คือการมาโบสถ์ของเขาถ้าเกิดเขาขาดโบสถ์ติดต่อกันสองสามครั้งคุณต้องทำอะไรบางอย่างแล้ว เช่นงั้นในระบบต้องในระบบต้องมีการ build in ลงไปใน system ถ้าเกิดคนขาดโบสถ์ครั้งหนึ่งทำไงขาดโบสถ์ครั้งที่สองทำไงขาดโบสถ์ครั้งที่สามทำยังไงเช่นขาดโบสถ์ครั้งที่หนึ่งส่งจดหมายขาดโบสถ์ครั้งที่สองส่งคนไปตามหาส่งโบสถ์ครั้งที่สามนะผู้นำผู้นำโลหิตอะไรประมาณนี้เห็นไหมเราต้องต้องมี system ที่จะช่วยช่วยลดอะไรไหมโอกาสในการที่เราเองจะสูญเสียเขาหรือโอกาสในการที่ทำให้เขารู้สึกว่าเราไม่มีใครแคร์เขา เพราะฉะนั้นสังเกตสัญลักษณ์สามครั้งให้ดีๆนะครับ พี่น้องจำได้ไหมพระเยซูบอกว่า มีแกะอยู่ร้อยตัวแกะหนึ่งตัวลงหายไปทิ้งเก้าสิบเก้าตัวไว้แล้วออกไปตามหาแกะหนึ่งตัวแสดงว่าเราสนใจคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ยังไม่พอเราต้องสนใจคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ดีพอ ต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแล้วถ้าเกิดหายไปก็ต้องไปตามแต่จะรู้ได้ไงว่าหายถ้าเราไม่ได้จดชื่อไม่ได้นับตัวเลขไม่ได้ตรวจตราเช็คชื่อคนแล้วทุกอาทิตย์ต้องมีการเช็คชื่อคน แล้วจะเห็นว่าบางคนจะบอกโอ้นี่เนื้อหนังมากเลยทำไมต้องยุ่งยากแบบนี้แล้วถ้าคุณรักคนจริงคุณต้องสนใจเขา
อืม
ถ้าคุณสนใจเขาคุณต้องรู้ว่าเขามาหรือไม่มา แล้วเดี๋ยวเขาไม่มาคุณต้องรู้ว่าเขาเขาเกิดอะไรขึ้นกับเขา แล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเขาเราต้องเข้าถึงเขาและช่วยเขาให้ได้
อืม
เห็นไหมครับพี่น้อง
อาเมน
นั่นคือสิ่งที่สำคัญมากๆโอเค และอย่างหนึ่งคือว่าเอ่อเราต้องมีระบบการเลี้ยงดูที่มีประสิทธิภาพ
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเวลาคนมามาในโบสถ์ของเราเนี่ยระบบการดูแลเนี่ยจึงถือเรื่องสำคัญผมคงไม่มีเวลาที่จะคุยได้ทั้งหมดแต่อยากให้น้องเห็นภาพเฉยๆว่าเราทำอะไรกันบ้างเช่นนี่แค่ตัวอย่างเฉยๆนะฮะแต่ที่เหลือพี่น้องอาจต้องไป ผมอยากหนุนใจพี่น้องอย่างนี้นะหลังจากคุยในวันนี้แล้วอาทิตย์หน้านะ อาทิตย์หน้า หรือในอาทิตย์นี้ก็แล้วแต่ ผมอยากให้พี่น้องที่มาเนี่ยอย่าแค่บอกว่าโอ้ดีนะเราได้เรียนอะไรที่ดีไม่ได้ช่วยอะไรเลย ผมอยากให้คุณทำไงรู้ป่ะหลังจากครั้งนี้เราคุณจัดเวิร์กช็อปกันเองเลย นัดกันเลยไปนั่งกินข้าวนัดกันไปนั่งไปไปคุยไปหาอะไรกันและนำเอาสิ่งที่ที่ที่เรียนมาในวันนี้เอาไปเริ่มต้นย่อยและเริ่มต้นคิดเชิงปฏิบัติเลยว่าเรามีอะไรบ้างที่เราอาจจะเอาไปปรับได้เอาไปใช้ได้ในจุดไหนที่เราดีแล้วจุดไหนเราต้องปรับปรุงและลงมือทำขณะที่ยังมีไอเดียดีๆอยู่ เข้าใจไหม เพราะถ้าเกิดนานไปคุณจะลืมและและยังมีอื่นมาแทรกแล้วก็สิ่งที่เราเรียนไปก็จะไร้ประโยชน์แล้วก็จะไม่เกิดการปรับปรุงในโบสถ์และโบสถ์ก็จะไม่ได้ซึมซับหรือผนวกคนดีขึ้นเลยแม้แต่นิดเดียวถ้าเราไม่ต่อยอดจากที่เราเรียนในวันนี้ ผมให้พี่น้องดูภาพเป็นเป็นตัวอย่าง นะครับ นี่นี่คือในระบบที่คริสตจักรใช้ในเบื้องต้นง่ายๆนะนี่แบบง่ายเดี๋ยวมีแบบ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 ซับซ้อนก็มีแต่ว่าแบบง่ายให้ดูคือว่าเนี่ยเวลาคนเชื่อพระเจ้านะเราก็เรา เขาอาจจะเชื่อในกลุ่มเซลล์หรืออะไรก็แล้วแต่สำหรับโบสถ์เราเนี่ยเราถือว่าโอเคแต่ว่าการรับเชื่อของพวกเขาในสุดเขาต้องมาแสดงตัวที่ในคริสตจักรทุกคน แล้วเราจะนับจากจากตรงนี้เลยจากจุดนี้นี่คือจุดเริ่มต้นของเราพอเขารับเชื่อปั๊บต้องติดต่อในยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วจากนั้นคนที่ติดต่อแล้วต้องส่ง เอส เอส กลับศูนย์กลางให้รู้ว่าคุณติดต่อแล้วแล้วเราจะรู้ทันทีแล้วเราที่บอกเราบอกว่าเราติดต่อติดตามคนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หมายความว่าเรามีระบบ system ที่จะรู้ว่าติดตามคนจริงๆได้ร้อยเปอร์เซ็นต์โอเคจากนั้นเนี่ยภายในเจ็ดสองชั่วโมงก็เข้าถึงตัว เข้าถึงตัวไปเยี่ยมถึงตัวโอเคไหมฮะ นั่นคือสัปดาห์ที่หนึ่งสัปดาห์ที่สองนะคนที่มารับเชื่อในโบสถ์นะพี่น้องรับเชื่อในโบสถ์ถูกเชิญให้มาทานอาหารกับผมกับภรรยา กับสีบาทมีมี personal touch เลยผมกับภรรยานั่งทานข้าวกับเขานะส่วนใหญ่ภรรยาผมจะนั่งส่วนผมเองก็ไปเดินทักทายพี่น้องแล้วก็มาจอยทีหลัง นะฮะแล้วจากนั้นเนี่ย ในระหว่างสัปดาห์เขาก็มีการติดตามผลเช่นมีบทเรียน pre encounter และบทเรียนติดตามผลตัวต่อตัวที่เราเองก็ไปสอนเขาในระหว่างในระหว่างสัปดาห์ เนี่ยที่เราช่วยคน แล้วจากนั้นก็พอในอาทิตย์ที่สามเราก็เชิญพวกเขามาทานอาหารอีกเหมือนกันทานอาหารกับกลุ่มผู้นำของเรา คือกลุ่มกลุ่มผู้นำเซลล์ของเขา พี่น้องสังเกตนะเราใช้อาหารเยอะมาก แต่เพราะเราคิดว่าไม่มีอะไรทำจะสร้างสามัคคีธรรมได้กว่าดีกว่าการกิน
ใช่
และการกินเนี่ยไม่ค่อยมีใครปฏิเสธเท่าไหร่
อืม
นะหรือถ้าเกิดปฏิเสธก็ปฏิเสธได้ปฏิเสธน้อยมากๆใช่ไหมเพราะแล้วมันไม่มีอะไรที่เป็นที่ข่มขวัญเขามากมายนะก็ชวนมากินข้าวใช่ไหมแล้วส่วนมากก็ก็จะมากันนะแล้วจากนั้นเนี่ยแล้วจากนั้นเราก็จะพาเข้าเข้าเข้าค่ายหนึ่งที่เราเรียกว่าเข้าค่ายสัมผัสพระเจ้าค่าย encounter จาก encounter เสร็จแล้วก็พาเขาไปสู่ค่าย post encounter จากนั้นก็เป็นการสิ้นสุด เอ่อเหมือนกับกระบวนการผนวกคนในเบื้องต้น นะพี่น้องสังเกตว่ามันจะต่อไปที่อื่นแต่ว่าผมไม่ได้เอามาแบ่งปันในตรงนี้เห็นไหมนั่นคือภาพคร่าวๆให้พี่น้องเห็นภาพ เอ่อแล้วจากนั้นนี่คือในในเชิงละเอียดนี่คงไม่ต้องดูทั้งหมดนะนี่คือในเชิงเอกสารเนี่ยเรา flow เอกสารยังไงไปที่ไหนประเมินผลยังไงออฟฟิศทำอะไรนะแล้วก็เป็นยังไงกันบ้างนี่คือ flow flow chart ที่เราใช้ในในคริสตจักรแล้วทุกอย่างชัดเจนบอกว่าใครต้องทำอะไรยังไงบ้างนะเพื่อเราเองจะ make sure ว่าเราสามารถผนวกคนได้จริงๆ เห็นนะนี่คือภาพที่ให้ดูคร่าวๆเฉยๆนะครับโอเค สุดท้ายสำหรับเอ่อไอ period นี้คือความสัมพันธ์คือหัวใจ นะอยู่หรือไปจริงๆแล้วขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ นะ เมื่อมีเมื่อเมื่อคนมีเพื่อน นะเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มแล้วค้นพบจุดที่จะรับใช้เขาจะอยู่ในคริสตจักร อย่างที่ผมบอกแล้วคนอาจจะมาคริสตจักรด้วยหลายเหตุผล แต่เหตุผลเบื้องต้นที่ทำให้เขาอยู่คริสตจักรคือเพราะความสัมพันธ์ ดังนั้นในโบสถ์ต้องชำนาญมากๆในการ build relationship หรือสร้างความสัมพันธ์ การวิจัยระบุว่าคนใหม่ที่อยู่ในคริสตจักรมากกว่าหกเดือนนะคนใหม่ที่อยู่ติดคริสตจักรมากกว่าหกเดือนนะ เขาจะมีเพื่อนเฉลี่ยประมาณเจ็ดคนในคริสตจักร แต่ในขณะที่คนที่ทิ้งโบสถ์ไปนะจะมีเพื่อนเฉลี่ยเพียงแค่สองคนเท่านั้น ดังนั้นคุณต้องสร้างก๊วนเพื่อนให้ได้ในกลุ่มในในโบสถ์ที่ทำให้คนรู้สึกเหมือนกับว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งแล้วอันนี้เป็นวิจัยของฟูลเลอร์ทำออกมาเลยนะครับ แต่หัวใจหลักของการเติบโตเนี่ยแน่นอนทีเดียวเราต้องยอมรับว่าคือการอวยพรของพระเจ้าเรารดน้ำพรวนดินพระเจ้าเป็นคนทำให้ทำให้พี่น้องเติบโต
เกิดผล
แต่ว่าเราเนี่ยเราต้องมีความเชื่อว่าพระเจ้านะจะต้อนรับคนใหม่ที่เข้ามาเมื่อเราได้ลงมือทำตามยุทธศาสตร์หรือแผนที่เราเองได้กำหนดไว้ นะนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าใช้มีคำถามและอยากให้พี่น้องได้คุยกันหน่อยตอนนี้ คุณเป็นเจ้าภาพแขกที่มาได้ดีขนาดไหนคริสตจักรของคุณเป็นประเภทใดประตูหน้าประตูข้างหรือหลายประตูสิ่งนี้มีผลต่อการต้อนรับคนใหม่อย่างไร และมีหลักการใดในบทนี้ที่คุณคิดว่าสามารถนำไปใช้ในคริสตจักรของคุณได้และอย่างไร โอเค ก่อนที่ผมจะถามพี่น้องพี่น้องถามผมก่อนมีอะไรอยากจะถามไหมครับ
อาจารย์
มีไหมครับ
ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเราจดไม่ทันเราจะเราจะขอได้ไหมคะ
จะไม่ได้นะ
ค่ะไม่ทัน
ครับครับเดี๋ยวผมจะ
มันไม่ต่อเนื่องอะค่ะ
ครับเดี๋ยวจะอภินันทนาการ
ต้องเอาไปต้องไป ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมต้องไปทบทวนค่ะ
ได้ครับได้ครับได้ได้ผมต้องขอโทษทีจริงๆแล้วผมเจตนาเนี่ยอยากจะปริ้นออกมาเป็น handout ให้แต่ว่าผมทำเสร็จตอนหกโมงเช้า ก็เลยไม่สามารถปริ้นได้นะครับเข้าใจอยู่ว่าจะจดไม่ทันนะครับแต่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องติดต่อมาเดี๋ยวจะเอา PowerPoint ให้ครับ
ครับผมฟังระบบของอาจารย์มาแล้วเนี่ยผมอยากได้ทราบถึงปัญหาที่อาจารย์ ประสบมาแล้วก็ระหว่างการที่ทำกระบวนการเหล่านี้เนี่ยเพื่อที่เราจะ เมื่อเราไปทำแล้วเนี่ยเราเจอเราจะได้ไม่ท้อใจแล้วเราจะได้เตรียมรับมือได้อย่างเช่นโทรไปติดตามอย่างเงี้ยเขามีความรู้สึกว่าไอ้นี่ไหมไปจีบเขาไหมหรือว่าอะไรไหมอย่างเงี้ยครับอยากให้อาจารย์ช่วยสักนิดนึงครับ
ครับ คือปัญหาเนี่ยเราก็จะเจอเป็นระลอกระลอกไป แล้วเราก็ค่อยๆแก้ไปทีละจุดทีละจุดทีละจุดนะฮะ เอ่ออย่างเช่น พี่น้องคิดอย่างนี้นะ นี่นี่คือนี่คือหลักการที่ดีนะ ถ้าเราเองมีผู้สนใจที่มีคุณภาพ เราก็จะมีผู้เชื่อที่มีคุณภาพ ถ้าเรามีผู้เชื่อใหม่ที่มีคุณภาพ โอกาสที่เราจะมีสมาชิกที่มีคุณภาพก็มีมากแล้วถ้าเราเองมีมี คนที่เป็นสมาชิกมีคุณภาพเราก็จะมีผู้นำที่มีคุณภาพดังนั้นหมายความว่าเราต้องสนใจคนตั้งแต่ก่อนเขามารู้จักกับพระเจ้า นั้นสิ่งที่เราให้ความสนใจคือเราสนใจคนเราสอนสมาชิกให้รู้จักสร้างสัมพันธ์กับคนที่อยู่ใกล้ๆตัวเขา เพราะว่าอะไรเพราะว่าเมื่อเราเตรียมใจเขาหรือมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเนี่ย เมื่อเขามาเชื่อพระเจ้าเขาก็จะกลายเป็นผู้เชื่อที่ดีติดตามก็ง่าย แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเดินเจอตามข้างถนนเดินเจอตามรถสองแถวหรือว่าตามป้ายรถเมล์หรือในรถเมล์เนี่ยไม่ใช่ไม่ดีก็ดีเหมือนกันแต่ว่านะต้องอาศัยความพยายามหนักนิดนึงที่เราจะติดตามเขานะหรือคนที่ walk in เข้ามาแน่นอนทีเดียวนะนอกจากเขาหิวกระหายมากๆเลยแต่น้อยคนที่เป็นแบบนั้นนะพี่น้องที่ที่จะเข้ามาด้วยความหิวกระหายแบบแบบแรงกล้ามากๆเลยอันนั้นเราก็ต้องทำงานหนักหน่อยนึง นะอันนั้นถ้าเกิดพูดถึงว่าในเชิงของคนที่เราเองบิวความสัมพันธ์ที่ดีไปแล้วส่วนมากจะตามไม่ยาก เพราะอะไรเพราะว่ามันมาจากฐานเดิมที่ที่คุ้นเคยอยู่แล้วดังนั้นการจะดันเขาเช่นเอ๊ะยกตัวอย่างเช่นเราไปตามคนทำไงนะโอเคผมจะแนะนำวิธีตามคน ที่บอกเราเวลาคนเราเชื่อปั๊บพอเชื่อปั๊บเสร็จปั๊บเนี่ยพอเราเชื่อปุ๊บนะฮะเราจะพาเขาเข้าไปห้อง วี ไอ พี เพื่อจะเพื่อจะอธิบายเบื้องต้นเล็กๆน้อยๆนะครับและจากนั้นก็พูดถึงความสำคัญบางอย่างของชีวิตคริสเตียนเบื้องต้นเป็นยังไงบ้าง หลังจากนั้นเราก็จะบอกเขาทันทีว่าในช่วงสัปดาห์นี้นะจะมีคนบางคนโทรศัพท์ไปหาคุณนะ อะไรเงี้ยเข้าใจไหม อ่าอย่าปิดโทรศัพท์หนีเขานะ <laughs> แต่พูดดักคอให้หมดเลยเข้าใจไหมเดี๋ยว เราพูดดักคอให้หมดเลยนะอย่าปิดโทรศัพท์หนีเขานะหรือว่าอย่ารู้สึกรำคาญนะ คนเหล่านี้ไม่มีใครจ้างเขาคนเหล่านี้เนี่ยเขาทำด้วยใจรักคุณเป็นห่วงคุณเขามีงานมีการทำคุณก็เป็นผู้จัดการคุณเป็นเจ้าของกิจการแต่เพราะคุณสำคัญสำหรับเขาและคุณสำคัญสำหรับพระเจ้าเราก็เลยอยากจะถามไถ่คุณว่าคุณเป็นยังไงบ้างเราเพื่อเราจะอธิษฐานอวยพรคุณได้ดังนั้นขอให้ช่วยรับโทรศัพท์ด้วยนะหรือถ้าเกิดเขาไปเยี่ยมคุณนัดเยี่ยมเยียนคุณนะก็อย่าให้คุณเองปฏิเสธเขานะ การที่มีบางคนเนี่ยแสดงมิตรไมตรีกับเราสร้างเพื่อนไว้ดีกว่าสร้างศัตรูนะแล้วคนเขารักเราดีคนเกลียดเราดังนั้นถ้าเกิดไปเจอกันเนี่ยแล้วก็บนมิตรภาพที่ดีมีความปรารถนาดีต่อกันเนี่ยมันเป็นประโยชน์กับคุณนะดังนั้นอย่าคิดว่าเป็นอะไรที่รำคาญเมื่อเราพูดแบบนี้ส่วนมากแล้วพี่น้องจะลดไอ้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 ที่พี่น้องคุยไปได้เยอะเลย เพราะเราเราพูดไปก่อนล่วงหน้าแล้วเราพูดไปก่อนล่วงหน้าเห็นไหมนั่นคือสิ่งที่เราทำตอนที่เขามาเชื่อพระเจ้าบางทีบางคนเรามาเชื่อพระเจ้าพูดเรื่องเยอะแยะมาพูดหลักการต้องปีแล้วแต่แต่จริงเนี่ยนั่นคุยทีหลังก็ได้แต่ที่สำคัญคือคุณจะเจอเขาขั้นต่อไปได้ยังไง นี่คือเรื่องใหญ่โตมากเข้าใจไหมแต่เราให้น้ำหนักโอ้เดี๋ยวกูเขาจะไม่รู้ต้องอ่านพระคัมภีร์กูไม่รู้ต้องอธิษฐานกูไม่รู้ต้องนู่นต้องนี่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาก็รู้เอง ในระหว่างทางแต่ที่แย่ที่สุดคือว่าคุณไม่มีโอกาสสอนให้เขารู้เลย เพราะเขาจะไม่เจอกับคุณ นั่นแย่ที่สุดแล้วเราจึงให้น้ำหนักกับเรื่องอะไรพี่น้องหาโอกาสที่ต้องเจอกันให้ได้ทำยังไงเราจะเจอกันให้ได้อันนั้นสำคัญมากๆได้รู้ไหม แล้วเวลาเวลาเวลาคนไปแล้วเนี่ยเวลาเวลาเวลาคนเอ่อ คนมาเนี่ยสิ่งที่เราทำคืออะไร เอ่อผมก็เราก็จะบอกพี่เลี้ยงว่า เนี่ย เวลาคุณโทรนัดกันนะให้นัดแบบนี้ สวัสดีครับว่างไหมครับ เอ่อผมจะไปเยี่ยมครับพอดีอาจารย์อนุภาพกับอาจารย์วีนามีของมาฝากอ๋อผมมีของฝากที่ค่อยชั่ว แล้วนี่ก็ว่าสวัสดีครับอาจารย์อนุภาพใช้ผมมาให้มาสอนพระคัมภีร์คุณนะรับรองพี่น้องครับเขาจะเริ่มมีเหตุผลโอ้วันนี้พอดีผม